ชีวิตหลังแต่งงาน มีความสุขในทุกวันครับ ตื่นมาเจอหน้าภรรยาก็ happy แล้วครับ ดีฮะชีวิตคู่ทำงานไปด้วยกันแล้วก็คือผมกับเขาทำงานด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วกับคุณตู่แล้วก็เลยกลายเป็น 24 ชั่วโมงอยู่กันตลอดเวลาก็ดีฮะช่วยกันคิดงานทำงานต่อยอดงานไปเรื่อยๆครับไม่มีปัญหาทะเลาะกันน้อยลง ความแตกต่างที่ต้องปรับไม่มีฮะรู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดี คุยกันมากขึ้น แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นด้วยฮะตอนนี้ที่หลักๆเลยก็มีอ่านข่าวครับรายการข่าว3สีที่ช่อง3นะฮะแล้วก็มีเล่นละครปีนี้เล่นหนึ่งเรื่องครับก็ของคุณภรรยาฮะก็เลยเล่นหนึ่งเรื่องแล้วก็มีงานรีวิวครับทำเพจรีวิวและธุรกิจใหม่ที่เพิ่งเปิดเลยก็คือทัวร์กินครับไปต่างประเทศกับแฟนคลับครับที่มาของธุรกิจนี้คือเวลาเที่ยวเมืองนอกด้วยกัน2คนเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ธรรมดาเนาะแล้วบางที่ที่เราอยากไปอ่ะมันไกลและเป็น unseen เฮ้ยถ้าเราได้ไปเที่ยวกับแฟนคลับซึ่งเป็นความใฝ่ฝันนะว่าเฮ้ยเราเป็นนักชิม แต่ว่าเราสามารถหาแฟนคลับไปกับเราได้ทุกทริปอย่างเงี้ยไปนั่งดูเรากินไปนั่งดูเราถ่ายคลิปแล้วมาอยู่ในคลิปกับเราอะไรแบบนี้ฮะงานยุ่งขนาดนี้ทำไมถึงรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้ใช่ไหมฮะอัลฟาตัวนี้เพราะว่าเพื่อปากและท้องครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะไม่ใช่ความหมายแบบนั้นนะฮะเพราะว่าปากชอบกินเผ็ดแล้วมันลำบากท้องหลายๆคนเห็นว่าพี่กินเผ็ดแต่บางทีกลับไปตอนดึกๆมันมีอาการแบบแสบท้องแน่นท้องกรดไหลย้อนจริงๆมาเจอตัวนี้ เพื่อปากและท้องกินแล้วดีจริงๆคือกินแล้วแบบปรับสมดุลร่างกายทำให้เราย่อยง่ายใช่ไหมฮะแล้วพอเราไม่มีของเสียในร่างกายผิวพรรณเราก็ดีด้วยปัญหาต่างๆมันเห็นว่ามันลดลงจากตอนที่เราเป็นคนที่ระวังตัวอยู่แล้วเพราะเราก็กลัวจะเจ็บเรากลัวจะไม่สบายอยู่แล้วใช่ไหมท้องอืดท้องเฟ้อเราก็กลัวกรดไหลย้อนเงี้ยมันทำให้เวลาตอนจะนอนเนี่ยเราระวังแต่พอกินตัวนี้ไปพอตอนนอนรู้สึกว่าเฮ้ยปัญหามันหายการที่ไม่เป็นโรคคือสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆแล้วตัวนี้มันปรับสมดุลคือมันคงไม่รู้สึกว่าแบบโหร่างกายเรา fresh แบบนู่นนี่นั่นแต่ว่ารู้สึกว่าเราแบบโอเคมากๆกับการใช้ชีวิตประจำวันคือดีถือว่าดีเลยพี่ชอบมากครับอยากจะบอกว่าพี่วินคนที่ทำงานในสิ่งที่รักทุกๆวันนะฮะแล้วก็เต็มที่กับงานที่ทำมากแต่บางทีพอเต็มที่เกินไปมันทำให้ร่างกายเราก็ต้องมีการซ่อมแซมเนาะหรือฟื้นฟูหรือพักผ่อนถ้าโหลดนานๆไปไม่ดีฮะเพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าสนุกเท่าไหร่เราก็ต้องรักษาตัวเองกลับเข้ามาเท่านั้นนะฮะอย่างพี่เป็นคนที่กินดึกแล้วก็นอนไม่เป็นเวลาตอนนี้พี่ก็ใช้ตัวนี้เป็นคำตอบของพี่แต่พี่ก็พยายามรักษาตัวเองให้ดีขึ้นด้วยเพื่อได้ทำงานได้ยาวๆแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นหน้าพี่ตลอดไปนะครับสู้ๆครับ
เรียล Elixir เพราะความสุขคือยาอายุวัฒนะ